เห็นผีปีศาจสัตว์ประหลาดเวลาส่องกระจกตอนกลางคืน บางคนอาจมีประสบการณ์ที่ไม่น่าจดจำเกี่ยวกับการพบเห็นสิ่งน่ากลัวในกระจก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักออกมาในรูปแบบของการเห็นผีหรือวิญญาณ หรืออะไรบางอย่างที่ดูน่ากลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ขวัญอ่อนและเชื่อในเรื่องลี้ลับแต่คุณอาจไม่รู้ว่า การยืนจ้องมองกระจกภายใต้สภาวะที่เหมาะสมสามารถสร้างปีศาจขึ้นมาได้ ย้อนกลับไปในปี 2010 ดร.จิโอวานนี คาปูโต นักจิตวิทยาชาวอิตาลีจากมหาวิทยาลัยเออร์บิโนได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยเขาให้อาสาสมัครจำนวน 50 คนจ้องมองกระจกบานใหญ่ในแสงสลัวจากโคมไฟเป็นเวลา 10 นาที ผลลัพธ์ที่ออกมาค่อนข้างน่าสนใจอย่างยิ่ง 1 ใบหน้าของตัวเองบิดเบี้ยวไปอย่างมาก 66% จากอาสาสมัครจำนวน 50 คน 2 ใบหน้าพ่อแม่ตัวเองที่มีลักษณะเปลี่ยนไป 8% คือพ่อแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่และ 10% เป็นพ่อแม่ที่เสียแล้ว 3 บุคคลที่ไม่รู้จัก 28% 4 ใบหน้าตามแบบฉบับ เช่น หญิงชราเด็กหรือบรรพบุรุษตัวเอง 28% 5 ใบหน้าของสัตว์ เช่น หน้าแมวหมู หรือสิงโต 18% 6 สิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว 48% ปรากฏการณ์ดังกล่าวเรียกว่า Troxler Effect และมันไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ถูกค้นพบมาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1804 โดยแพทย์และนักปรัชญาอิกนาทรอกเลอร์ มันคือปรากฏการณ์ที่ถูกนำไปใช้กับภาพลวงตามากมายบนโลกอินเทอร์เน็ต เช่น การใช้คุณจ้องจุดสีแดงตรงกลางวงกลมเป็นเวลา 20 วินาที ในที่สุดวงกลมด้านนอกก็จะจางหายไป นั่นเป็นเพราะสมองของคุณโฟกัสแต่สิ่งที่อยู่ข้างในโดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับขอบวงกลมด้านนอกแต่อย่างใด สมองจึงลดภาระในการประมวลผลลงโดยทำให้คุณเห็นเพียงแค่ขอบเขตการรับรู้ของเรา เช่นเดียวกับการทดลองที่ให้คุณโฟกัสไปที่วัตถุใดวัตถุหนึ่ง สมองของคุณมีแนวโน้มว่าจะลบเลือนสิ่งที่เราไม่ได้โฟกัสออกโดยผสมผสานมันให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมแทน หากคุณเลือกมองใบหน้าตัวเองบนกระจกในสภาวะที่เหมาะสม มันมีความเป็นไปได้ที่บางส่วนของใบหน้าจะเริ่มเลือนลางหรือถูกบิดเบือนกลมกลืนไปกับกระจก และผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงมาก่อนตัวอย่างเช่น หน้าผากของคุณจะเริ่มจางลง หรือแก้มของคุณจะแปรเปลี่ยนไปจนดูใหญ่ขึ้น หรือปากของคุณจะมีรูปทรงแปลกๆ ในช่วงเวลานั้น ใบหน้าของคุณโดยรวมจะบิดเบี้ยวและเปลี่ยนไปเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูน่ากลัวได้ ที่แย่กว่านั้น สมองของเราจะช่วย เติมเต็ม สิ่งที่เราไม่รู้จักด้วยสิ่งที่เราสามารถรับรู้ได้ มันจะประกอบร่างออกมาจนกลายเป็นใบหน้าของบุคคลที่คุณไม่เคยรู้จัก สัตว์ประหลาดที่คุณเคยเห็นในโทรทัศน์ ที่ถูกขังลึกอยู่ในความทรงจำของคุณสิ่งที่น่าสนใจก็คือ สิ่งที่อาสาสมัครบางคนเห็นในกระจกมีการตอบสนองกับพวกเขาด้วย เช่นใบหน้าเหล่านั้นกำลังยิ้มหรือดูร่าเริง บางคนก็เห็นเป็นใบหน้าที่ดูขุ่นเคือง งานวิจัยที่ตามมาของคาปูโตไม่ได้จำกัดแค่ใบหน้าที่สะท้อนอยู่ในกระจกเท่านั้น แต่มันรวมถึงใบหน้าที่ปรากฏขึ้นจากการทดลอง เมื่อให้อาสาสมัครนั่งจ้องมองกันเป็นเวลานานในห้องที่มีแสงสลัว ในเดือนเมษายน 2019 คาปูโตได้ทำการทดลองกับอาสาสมัครจำนวน 90 คน และที่ออกมาก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนเดิม นี่คือตัวอย่างของอาสาสมัครบางส่วนที่วาดภาพใบหน้าแปลกประหลาดที่พวกเขาเห็น 1 ใบหน้าของคนแปลกหน้าที่สวมแว่นตา 2 ใบหน้าของสัตว์ประหลาดหญิงที่เหมือนลิง 3 ใบหน้าของเอเลี่ยน และ 4 ใบหน้ามนุษย์กระต่ายคล้ายการ์ตูน นั่นอาจเป็นเหตุผลที่อธิบายเรื่องความเชื่อของฝรั่งเกี่ยวกับการปอกแอปเปิลหน้ากระจกตอนเที่ยงคืน หรือย้อนกลับมาที่ความเชื่อโบราณไทยๆ เกี่ยวกับการห้ามส่องกระจกหลังเที่ยงคืนในสมัยก่อน ชาวบ้านไม่ได้มีไฟฟ้าที่สว่างไสวใช้ พวกเขามีเพียงแค่ตะเกียงหรือเทียนไขเท่านั้น นั่นจึงเป็นสาเหตุที่การส่องกระจกกลางดึกในสภาวะที่มีแสงน้อย จะมีโอกาสทำให้คุณเห็นสิ่งที่คุณไม่อยากเห็นได้ ซึ่งหากคุณเข้าใจในปรากฏการณ์นี้ดีแล้วก็สามารถทดลองได้ด้วยตัวเองเช่นกัน ว่าแต่คุณจะกล้าส่องกระจกหลังเที่ยงคืนในห้องที่มีแสงไฟสลัวหรือเปล่าเพียงคนเดียวได้หรือเปล่า
หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แต่ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่จากพวกเรา FARM Channel ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ